วันนี้คนเยอะมากครับ
บ่ได้บ่หยัง
บ่สึกฮักมือหนึ่ง
ที่จะหา
ฮักก็ถึงซ่า
จะสร้างไม่ได้
ใส่ชุดก่อนใส่ชุดก่อน
อุ้ย อ่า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 อืม
ถ้ามันจะเข้ามันก็ต้องเข้ารถคันนี้นะเพราะว่าได้ ของหัวหน้าเลยมันอยู่รถเลย
อุ้ยซอยยังไม่ไปครับทุกคน ซอยยังไม่ไปครับ เท่าไหร่ครับ
ทุกอย่างทุกทีเขาต้องมานั่ง ทุกทีเขาต้องมานั่งไล่เป็นอย่างนั้น
ไม่จะเป็นสายเจาะกัน
ทุกทีเขาต้องมานั่งไล่เป็นคนแต่ว่านี่ผู้ใดใจ
มันมาแบบ
ทุกทีมัน
เหมือนเป็นกับ
คือปกติ
หัวหน้ากับหัวหน้า
ไล่มาหรอกเขาต้องมานั่งไล่ที่เราคน
คืออยู่ครอบครัว อาจจะไม่ลูกๆเนาะ ที่รู้ว่าพ่อกับแม่ พ่อกับแม่แบบใจมันลูกๆจริงๆนะ น่ารักเลย
สี่ร้อย สี่พัน สี่ร้อยสิบบาททอนมากเก้าสิบ
นอนพ่อหน่อย
เอากระต้องทอนตัว
ต่อตีแบบท่อนเสีย
ไห่ละส่วนไห่ค่าตัวค่าตัว ไปทอนมากเก้าสิบบาทค่าฉากเท่าไหร่
ค่าฉากเจ็ดหมื่นค่ะ
หนึ่งสี่
ยืมมันได้สนใจเก่า ยืมเจ้าเนี่ยเก่าที่บาทเนี่ย
เอาเมิดแล้ว
อืม
เอาเงินที่วันไหนนะ อันนั้นสามหมื่นสี่
ที่อยู่เบื้องหลัง ความสำเร็จ
สวัสดีครับผม ครับผม ซื้อตั๋ว อ๋อเฟซเฟซพี่สาวแม่ชื่อเฟซอะไรแม่แคปหน้าจอมาส่งมาให้บอยก็ได้เดี๋ยวบอยดึงเข้าไม่เป็นไรครับแม่ ใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยวบอยดึงเข้าให้ครับ อืม ครับ ครับผม อ๋อได้ได้ครับ ได้ครับแม่ ได้ครับ ได้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวบอยสกิดเดี๋ยวบอยพอวันไลฟ์เดี๋ยวบอยจะส่งให้แม่ ได้ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอยดึงเข้าแม่ทุกไลฟ์เลยครับ ครับ แม่แม่บอกกับแอนบอ แม่บอกกับแอนบอเพิ่นมา
เอาสามหมื่น
ทอนเก้าสิบบาท
ท่านในเงื่อนแม่คุยกับแอนเลย
สามหมื่น
สิบบาทเนี่ย
อันนี้อย่าง
สี่พัน
ยังไม่ได้
สามหมื่นสี่พันสี่ร้อย
ค่าสาวแบบนี้
ค่าสามหมื่น ทอนเก้าสิบบาท
เข้มครับ
เท่าไรก็ เท่าไรก็
เดี๋ยวเดี๋ยวบอยสกิดแม่เองเดี๋ยวบอยทักไป
สามแสนสี่หมื่น
ฮะ
บอกแม่เอง
แสนหนึ่งแสน
หนึ่งแสนสามหมื่น
สี่พันสี่ร้อยสิบบาทค่าตัวแดนเซอร์
ครับครับครับ ครับ
หัวหน้าบอกว่าทอนเก้าสิบ
เออไม่หอยทอนบัด
ได้ครับ แม่แม่แคปหน้าจอมาเลยแคปแคปหน้าปกเฟซมาแล้วบอยจะดึงดึง
จ่ายอาทิตย์ละ แสนเลยเหรอ
ดึงพี่สาวแม่เข้า
ป๊าด
ครบแล้ว ครับ คุณบัง
มันก็เสีย
เอาถุงใส่เงิน